สวัสดีค่ะ ชื่อทิพากรคงพันปีนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าฝ้ายนะคะ ก็ตอนนี้เป็นคุณครูสอนว่ายน้ำเด็กๆอะค่ะ ที่โรงเรียนสถาบันแห่งหนึ่ง ก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คือมีน้ำหนักเกือบจะเกินเกณฑ์ปกติอะค่ะ ก็คือเวลาทำอะไรก็จะรู้สึกเหนื่อยง่ายด้วย แล้วก็ไปตรวจสุขภาพมีปัญหาเรื่องเกล็ดเม็ดเลือดต่ำ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำกิจกรรมอะไรก็จะเหนื่อยง่ายหน่อยนะคะ โดยปกติก็คือเวลาทำกิจกรรมเวลาเดินหรือว่าทำ activity ของอาชีพอะค่ะ การเรียนการสอนของเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีต้องเล่นกับเด็กด้วย มีอุ้มเด็ก มีคุยกับผู้ปกครองเดินทำกิจกรรมอะค่ะ ก็ทำให้เหนื่อยง่าย รู้สึกว่าตัวเองเริ่มใส่เสื้อผ้าแล้วมันอึดอัด เวลาทำกิจกรรมหรือเคลื่อนไหวต่างๆ การยืนการเดินการนั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันค่อนข้างที่จะลำบาก แล้วก็ด้วยความที่เป็นอาชีพครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ performance ของตัวเองดูแบบมีภูมิฐานน่าเชื่อถือ ก็เลยลองหาสถานที่ออกกำลังกายอะค่ะ ก็เลยได้เข้ามาเริ่มออกกำลังกายที่นี่ค่ะ ก็มีเพื่อนๆแนะนำมาค่ะว่าคลาส Body Combat นะคะเป็นคลาสเกี่ยวกับ cardio มันทำให้กิจวัตรประจำวันของเราอะค่ะ เคลื่อนไหวได้สะดวกนะคะ เป็นคลาส cardio ช่วยเรื่องของการไหลเวียนโลหิตการหายใจด้วยนะคะรู้สึกชัดเจนเลยก็คือจากปกติอะค่ะ ในการเรียนการสอนของชีวิตประจำวันแต่ละวันเนาะพอเราเริ่มทำงานตั้งแต่เช้าพอกลางวันก็เริ่มเหนื่อย แต่ว่าพอเราได้มาเข้าคลาสเข้ากิจกรรม Combat ของที่เนี่ยค่ะ เราสามารถทำกิจกรรมได้ต่อเนื่องเลยทั้งวันไม่รู้สึกเหนื่อย แล้วก็สามารถทำกิจกรรมต่อเข้า gym ต่อได้สบายเลย
รู้สึกดีใจมากครับกับคุณฝ้ายนะครับ ที่คุณฝ้ายก่อนหน้านี้มีปัญหาสุขภาพมาก็คือเกล็ดเลือดต่ำนะครับ คุณฝ้ายก็เลยเลือกที่จะออกกำลังกายในรูปแบบ cardio นะครับกับคลาส Body Combat นะครับหลังจากคุณฝ้ายออกกำลังกายในคลาส Body Combat ไปสักระยะหนึ่งคุณฝ้ายรู้สึกว่าร่างกายมีความแข็งแรงขึ้น เนื่องจากการออกกำลังกายในรูปแบบของคลาส Body Combat มันจะช่วยเสริมสร้างให้ระบบการทำงานของหัวใจ ระบบไหลเวียนเลือด มันมีความแข็งแรงขึ้นพัฒนาขึ้นนะครับรวมถึงปอดด้วยนะครับทำให้การหายใจเพื่อที่จะเอาออกซิเจนเข้าไปส่งไปให้กับเม็ดเลือดหรือว่าเกล็ดเลือดต่างๆ มีความแข็งแรงแล้วก็เพิ่มจำนวนที่มากขึ้น
อย่างแรกเลยก็ขอบคุณตัวเองก่อนที่แบบว่ามีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความพยายามมานะในการเข้ามาออกกำลังกาย แล้วก็ขอบคุณครูที่สอนไม่ว่าจะเป็นครูเก้ครูหน่องนะคะที่เคยเข้าเนาะเพราะว่าปกติจะเล่นที่สาขานี้ ก็ไม่จำเป็นเสมอไปค่ะว่าเราจะมีปัญหาด้านสุขภาพหรือไม่มีปัญหาด้านสุขภาพเนาะเพราะว่าการออกกำลังกายสามารถทำได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ ก็คืออยากแนะนำให้ทุกคนมาออกกำลังกายกัน มาเจอเพื่อนเจอสังคมด้วยนะคะ แต่หลักๆเลยก็คือถ้าเกิดเราได้ออกกำลังกายมันก็จะเป็นประโยชน์ที่ดีกับเรา ก็ที่มี fitness นะคะมันก็มีหลายสาขาเนาะก็แล้วแต่ที่แต่ละคนนะคะสะดวกเพราะว่าเดินทางสะดวกด้วยเพราะแต่ก่อนก็ยังไม่มีรถไฟฟ้าเนาะแต่ว่าก็ใกล้ที่ทำงานแล้วก็ที่บ้านด้วยนะคะยิ่งมีรถไฟฟ้าก็ทำให้เรามาออกกิจกรรมได้ง่ายนะคะหลักๆเลยก็คือคลาสนะคะค่อนข้างเยอะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นคลาส Combat Body Pump นะคะหรือว่าโยคะพนักงานที่นี่นะคะค่อนข้างที่จะแบบว่าเป็นมิตรแล้วก็ดูแล take care สมาชิกทุกคนได้เป็นอย่างดีแล้วมาพบกันที่ We Fitness นะคะ